สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นแนะนำตัว LEONARDO.ai ในการ generate รูปภาพแบบภาพรวมก่อนนะครับ ให้เรารู้ขั้นตอนว่ามัน generate รูปภาพยังไงได้บ้าง ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับอ่ะตอนนี้ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ LEONARDO.ai นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินไว้เลยเลยนะครับอ่ะจากนั้นเรากดปุ่ม Launch App นะครับ ถ้าเราล็อกอินแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าระบบได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีนี้ผมจะเน้นที่การ generate รูปภาพก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะกด image generation ก็ได้ หรือ create new image ก็ได้นะครับอ่ะเราก็กด create new image นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ผมแนะนำทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยมีการตั้งค่าอะไรไว้บ้างนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลอง reset ก่อนก็ได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า image generation เนี่ยครับ จะแบ่งเป็น สอง ส่วน ด้านซ้ายจะเป็นเครื่องมือแถบเครื่องมือ ด้านขวาก็จะเป็นตัวเนี่ยตัวพื้นที่ทำงานนะครับ ทีนี้แนะนำให้ reset ก่อน ก็ทางด้านซ้ายมือให้scroll เลื่อนมาล่างสุดนะครับ จะมี reset to default นะครับ แล้วกดปุ่ม reset to default ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ มันก็จะเป็นการ reset ทุกอย่างใหม่ เพราะนั้นทุกคนตอนนี้หน้าจอจะเหมือนกันละนะครับ ก็คือจะยังไม่มี prompt แล้วก็มีการตั้งค่าโมเดลที่คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เราจะลองเริ่ม generate รูปภาพแบบง่ายๆดูก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ผมใช้ Account แบบฟรีนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับอ่ะทีนี้เริ่มต้นดูที่ด้านขวาก่อนนะครับ ที่ด้านขวาเราก็ตัวอันนี้จะเป็น text to image นะครับ ก็คือจะเป็นการพิมพ์ข้อความแล้วให้ระบบ generate เป็นรูปภาพให้เรานะครับ เราก็สามารถเริ่มต้นพิมพ์ข้อความได้เลย ในการพิมพ์ตัว prompt ข้อความนะครับทำได้ สอง แบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือเราจะกำหนด subject เองก็ได้ว่าต้องการภาพอะไร หรือถ้าเกิดเราไม่มีไอเดียเราสามารถที่จะสั่ง random prompt ก็คือให้ระบบเนี่ยมันสุ่ม prompt ให้เรานะครับ เป็นการเสี่ยงโชคไปเลยว่าเราอยากเราสมมุติเราคิดไม่ออกแต่อยากลอง generate ภาพเล่นๆดู เราก็สามารถสั่งที่จะสั่ง random แบบนี้ได้นะครับ ระบบก็จะ generate ตัว prompt ขึ้นมาให้เรานะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราสามารถสุ่มไปได้เรื่อยๆได้เลย การสุ่มตัวนี้มันจะมีการใช้ค่าสุ่มด้วยนะครับ เป็นการใช้ค่าสุ่มด้วย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้สุ่มฟรีนะครับ มันจะใช้ค่าสุ่มแล้วก็จะมีการรีเซ็ตนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นพิมพ์เองดีกว่านะครับ ผมก็จะพิมพ์เอง สมมติผมอยากได้เป็นภาพมังกร ผมพิมพ์คำว่า dragon อ่า เนี่ยผมพิมพ์คำว่า dragon จากนั้นด้านล่างเราก็เลือกตัว fine tune model ได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้ fine tune model ประเภทไหน ทีนี้แนะนำ fine tune model แบบคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นคล้ายๆเป็นฐานข้อมูลหรือเป็น Database นะครับ ซึ่งการที่เราเลือกใช้ตัว fine tune model ต่างกัน ใช้ Database ต่างกัน ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน คือแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีการถูกฝึกมาเหมาะสำหรับงานแต่ละด้านนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Diffusion ก็จะเหมาะสำหรับงานทั่วๆไป นะครับ เป็น Kino เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานที่เป็นงานภาพเหมือนจริงนะครับ หรือ Vision ตัวนี้ก็เป็นภาพเหมือนจริงเหมือนกัน ก็จะมีหลาย ๆ ตัว ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าใช้ตัวไหนครับ เราสามารถคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูล่างสุดเลย ก็จะมี select other model นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้เขาก็จะมีภาพประกอบด้วย ก็ทำให้ดูได้ง่ายขึ้นนี่นะครับ เราก็สามารถเลื่อน scroll ได้ว่าเราต้องการใช้ตัวไหนนะครับ เราก็สามารถคลิกเลือกได้ ทีนี้เริ่มต้นแนะนำว่าผมให้ใช้ตัวที่เป็นตัวอเนกประสงค์นิดนึง คือใช้งานได้หลายอย่าง ผมแนะนำเป็นตัวนี้ก่อน ก็คือ Leonardo Diffusion เอ็กซ์ แอล นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดโมเดลแต่ละอย่างเดี๋ยวจะมีในคลิปถัดๆไปนะครับ อ่ะผมเลือกเป็นตัวนี้ก่อน แล้วก็จะมี Leonardo Style ก็คือเป็นการเลือกได้ว่าเราต้องการภาพสไตล์ไหนนะครับ แนะนำให้เลือกเป็น None ไปก่อน คือเริ่มต้นผมอาจจะใช้ฟังก์ชันที่เป็น basic ที่สุดนะครับ คือ option ต่างๆจะปิดให้หมดเลยนะครับ ตัว Element ตัวอะไรปิดไปก่อนนะครับ อ่ะ จากนั้นผมก็สามารถสั่ง generate นะครับ ทีนี้ในการ generate รูปภาพครับ เราเลือกได้ว่าเราต้องการ generate ครั้งละกี่ภาพ ก็จะมี หนึ่ง ภาพ สอง ภาพ สาม ภาพนะมีได้หลายภาพนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ generate ครั้งละ หนึ่ง ภาพนะครับ หรือสองอ่ะผมเอาสองภาพก่อนก็ได้นะครับ โอเค แล้วผมก็สามารถสั่ง generate ได้ปึ๊บ อ่ะคอยสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นตัวภาพที่เรา generate มาที่ด้านล่างตัวนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งว่าอยากได้ภาพมังกรนะครับอ่าเนี่ยก็ได้ภาพมังกร dragon แบบนี้นะครับ อันนี้ผมสั่ง generate สอง ภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูแต่ละภาพได้นะครับ รายละเอียดของตัว Gallery ตัวนี้ก็จะบอกชื่อ prompt ตัวนี้เป็นชื่อ prompt นะครับ เราสามารถ copy prompt ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็น Leonardo Diffusion เอ็กซ์ แอล นะครับ หมายความว่าเราใช้โมเดลตัวไหนนะครับ มีจำนวน สอง ภาพขนาดเท่าไหร่ ถ้าใครต้องการปรับแต่งค่าเพิ่มเติมนะฮะ มันก็จะมีจุดๆๆ แล้วก็มีเมนูเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น สามารถ generate ภาพซ้ำได้ ดูข้อมูลการ generate ได้ copy seed เดี๋ยวมีรายละเอียดทีหนึ่ง แล้วก็จะมีลบภาพได้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากลบก็ลบได้ โอเค แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราคลิกเข้ามาดูแต่ละภาพเนี่ยครับ สามารถกดเลื่อนได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นเครื่องมือเพิ่มเติม คือสามารถกดปุ่มดาวน์โหลดได้นะครับ ดาวน์โหลดลงเครื่องคอมเราได้นะครับ หรือว่ามีตัว Copy ได้ มีทำลบ background พื้นหลังโปร่งใสได้นะครับ แต่ก็จะเป็นการใช้ตัวโทเค็นนะครับ ใช้เหรียญนะครับ มีทำ upscaler คือการขยายภาพได้นะครับ หรือลบภาพได้ โอเค อ่ะทีนี้เราจะมาดูตัว prompt ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือภาพรวมเนี่ยมันใช้งานง่ายมากนะครับ ก็คือเราเพียงแค่พิมพ์ prompt ที่ต้องการเข้าไป แล้วก็สั่ง generate ได้เลย ทีนี้ตัว prompt เนี่ยระบบ เอ ไอ เนี่ยมันก็จะค่อนข้างฉลาด คือการที่เราใช้ เอ ไอ ข้อดีคือเราไม่ต้องถูกหลักไวยากรณ์เป๊ะๆก็ได้นะครับ คือระบบจะค่อนข้างยืดหยุ่น เราพิมพ์ผิดได้ เราพิมพ์ไม่ถูกหลักไวยากรณ์ได้ ระบบก็จะเข้าใจ หลักการง่ายๆก็คือตัว prompt เนี่ยครับ มันจะเอาตัวแรกเป็นตัวสำคัญที่สุด แล้วตัวถัดไปคำถัดไปก็จะมีความสำคัญน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้อะไรสำคัญมากๆ ให้เอาไว้ต้นๆ อะไรที่สำคัญน้อยกว่าเอาไว้ท้ายๆนะครับอ่าอย่างเช่น อันนี้ผมพิมพ์คำว่า dragon เฉยๆ มันก็เลยได้ภาพแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิด ผมต้องการระบุรายละเอียดเพิ่มเติม ผมต้องการเป็นสีแดงนะครับ ผมอาจจะพิมพ์ red ผมพิมพ์คอมมาคั่นก็ได้เลย หรือไม่ต้องคอมมาก็ได้นะครับอ่าแล้วผมลอง generate ภาพใหม่ปึ๊บอ่ะคอยสักครู่นะครับ มันก็จะ generate ภาพที่เป็นสีแดงให้เรานี่นะครับ ก็จะได้เป็นภาพมังกรสีแดงนะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการภาพที่มันสมจริงนะก็บอกมานิดนึงบอกว่าเราอยากได้ภาพที่มันสมจริงนะครับ ก็คือเป็นภาพที่เป็น realistic หรือ realism อะไรเงี้ยก็ได้นะครับอ่ะผมลอง generate ภาพอีกทีหนึ่ง เนื่องจากตัวโมเดลตัวนี้ที่เราใช้นะครับ มันรองรับงานที่เป็นงาน ซี จี แล้วก็รองรับงานที่เป็นงานภาพเหมือนจริง เพราะฉะนั้นก็จะสะดวก คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนอยู่ที่ตัว prompt ว่าเราใช้ prompt อันไหน เราต้องการภาพสมจริงก็บอกว่าสมจริง เราต้องการภาพที่เป็นภาพวาดเราก็ดูภาพวาด อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่สมจริงมากขึ้นนี่ครับ โอเค อ่ะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้สำหรับถ้าเกิดใครรู้สึกว่า เอ้ย เอ่อ ยังคิดไม่ออกว่าเราต้องการอยากได้ภาพที่เป็นภาพ เอ่อ subject ทำอะไร อย่างเช่นมังกร มังกรทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่ามังกรอยู่ที่ไหนดี หรือว่าจะมีอยู่ในซีนแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ทางระบบก็จะออกแบบอีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วยเขาเรียกว่า prompt generation นะครับ หมายความว่าเราพิมพ์ subject หลักๆเข้าไปนะครับ ต้องใส่ subject ด้วย แล้วระบบมันก็จะ generate ส่วนที่เหลือให้เรา คือเหมือนเป็นคล้ายๆใช้ เอ ไอ ช่วยช่วยคิดไอเดียให้เราสำหรับคนที่ยังไม่มีไอเดียนะครับ อย่างเช่น อ่า ผมต้องการบอกว่าผมอยากได้เป็น dragon นะครับ แล้วให้มันช่วย generate prompt ให้ผมหน่อย ผมใช้ สอง เพราะว่าตัวนี้มันจะมีจำกัดการใช้งานนะครับ อย่างเช่นมันจะได้ประมาณ อ่า อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อย prompt นะครับ อ่า อันนี้ผมเอา สอง ก่อน แล้วผมสั่งขอไอเดียหน่อยนะครับ ผมก็กดไอเดีย มันก็จะ generate ตัว prompt ขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งมันจะต่างกันนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเป็นตัว dragon นะครับ อยู่บนท้องฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีแสงพระอาทิตย์นะครับอ่าถ้าผมอยากทดลอง gen ตัวนี้ผมก็สามารถที่จะกด generate ได้ ปึ๊บ มันก็จะเอา prompt ที่ระบบ เขียนขึ้นมาให้เราเนี่ยนะครับ โดยเรากำหนดแค่ subject อย่างเดียวเอามาใช้งาน นี่นะครับ สังเกตว่ามันก็จะได้ซีนที่ต่างกันนะครับ ก็คือได้มังกรแต่อยู่คนละที่กัน แล้วก็อันนี้เขาบอกเป็นมังกร แล้วก็จะมีลูกเล่นก็คือจะมีเป็น ท้องฟ้านะครับ เป็นแบบ fairy นะครับ แล้วก็จะมีตัว sunlight นะครับ มีแสงส่องเข้ามาด้วยนี่นะครับ โอเค ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปดู prompt generation แล้วกด prompt generation ได้เนี่ย ก็จะมี prompt เดิมที่เรา generate ไว้ ผมลอง generate อีกค่าหนึ่งดูนะครับ สังเกตว่าก็จะได้ภาพคนละโทนกันเลย เนี่ยได้ภาพคนละโทนกัน ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็เราสามารถที่จะแก้ไข prompt ได้ด้วยนะครับสำหรับถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบภาพแบบนี้ แต่เราต้องการที่จะเปลี่ยนค่าบางอย่าง เราก็สามารถกลับมาที่ตัว prompt generation นะครับ ด้านขวาจะมีปุ่ม generation แล้วก็จะมีเมนูเพิ่มเติมนะครับ กดที่เมนูเพิ่มเติมเลือก edit นะครับ แล้วเราแก้ไขข้อความได้ อย่างเช่น ผมบอกว่าผมต้องการอยากได้ตัวมังกรสี ทอง กับสีแดงนะครับ ผมก็เขียนว่า gold กับ red นะครับ ที่มังกรนะครับ แล้วก็ต้องการภาพที่เป็นสมจริงด้วยนะครับ ก็จะเป็น realism ผมต้องการอยากได้ภาพสมจริงด้วยนะครับ ผมก็จะเป็น realistic photo นะครับอ่ะแล้วผมก็เลือก done นะครับ กด generate ซ้ำได้ นี่ครับ เราก็จะได้มังกรนะครับ ที่มีรายละเอียดต่างกัน อันนี้ผมใส่คำว่า red กับ gold นะครับ มันก็จะเป็นมังกรที่ตัวเป็นสีแดง แล้วก็จะมีเหลื่อมเป็นสีทอง นี่นะครับ เนี่ยสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วถ้าเราชอบภาพแบบไหน เราสามารถ generate ซ้ำก็ได้นะครับ เวลาที่เราดูแกลเลอรี่ด้านล่างนะครับ มันก็จะมีสั่ง generate ซ้ำได้ด้วยการคลิกปุ่มจุดๆๆตัวนี้นะครับ แล้วก็สั่ง generate again นะครับ สั่ง generate ภาพซ้ำได้ นี่นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นขายของนิดนึงนะครับ ว่าต้องอมีการใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมไหมนะครับ maybe later ได้เลย โอเค อีกอย่างหนึ่งถัดมานะครับ ก็คือตัว prompt นะครับ นอกจากที่นอกจากที่เราใช้ prompt generation นะครับ ระบบก็จะใช้ความฉลาดของ เอ ไอ นะครับ เขาก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะพิมพ์ subject แล้วเราก็ให้ระบบมัน ปรับแต่งแก้ไข prompt ให้เราก็ได้ เช่นผมพิมพ์เป็น red gold dragon นะครับพิมพ์ค่าหลักๆที่เราต้องการ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้ระบบมันเขียนเพิ่มให้เรา เราก็สามารถที่จะกดปุ่มสุ่มตัวนี้นะครับ กดปุ่มรูปลูกเต๋า แล้วก็เลือก input prompt input prompt ก็คือเป็นการปรับแต่ง prompt ที่เราพิมพ์สั้นๆเนี่ยครับ ให้มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ก็จะได้ภาพที่มีรายละเอียดมากขึ้นเหมือนกันนะครับ เนี่ย มันก็จะ generate จากเดิมที่ผมใส่ไปสามคำใช่ไหมนะครับ มันก็จะขยายความให้เรานะครับ เนี่ยมันก็จะขยายความให้เราว่าเป็นมังกรสีแดงกับสีทองนะครับ แล้วก็จะมีแสงเพิ่มเติมลักษณะเป็นภาพเพ้นท์ต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับอลอง generate ดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสรุปว่าในการเขียน prompt เนี่ยครับ ก็เขียนได้หลากหลายวิธีนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ระบบสุ่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนแบบสั้นแล้วให้ระบบมัน generate ให้เราก็ได้นะครับ หรือว่าเขียนแบบสั้นแล้วก็ input prompt เพื่อให้ระบบมันเขียนต่อให้เราให้รายละเอียดมากขึ้นได้นะครับ โอเค ก็จะได้ภาพมังกรสวยงามเลยนะครับ โอเค โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งาน เดี๋ยวในคลิปถัดไปก็จะเป็นลงรายละเอียดเครื่องมือแต่ละอย่างนะครับ สวัสดีครับ